ครับวันนี้เราจะมาแนะนำ zx10r นะครับ คันนี้เป็นปี 2016 นะครับ มาพร้อมกับล้อมาเชสนะครับ ฟูลคาร์บอนทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ นี่เราจะให้ดูรอบๆคันนะครับ รถสภาพสวยมากๆเลยนะครับคันนี้ มาพร้อมกับท่อ Burnout นะครับ สวยปิ๊งเลยนะครับคันนี้ มาดูดีกว่าไมล์เท่าไหร่ รถวิ่งมาแค่ 18,000 เท่านั้นนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ รถปี 2016 มีการแข้งมีการล้มครบเลยนะครับ เกียร์โยงนี่เป็นของ Gilles นะครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ อุดฝาถังนะครับ บอกได้เลยว่าหูดับนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับเข้ามาดูได้นะครับ ที่ร้าน VV Superbike นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ